ในค่ำคืนนี้แฟนบอลไทยทั้งประเทศต่างตั้งตารอคอย เพราะรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยได้ถูกเปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้ว และต้องบอกเลยว่ามันคือเซอร์ไพรส์แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การจัดทัพในเกมสำคัญนี้เต็มไปด้วยความกล้า ความมั่นใจและกลิ่นอายของชัยชนะที่โชยออกมาตั้งแต่ก่อนเสียงนกหวีดแรกจะดังขึ้น เพราะสิ่งที่โค้ชและทีมงานวางแผนมานั้น ไม่ได้มาแค่เพื่อเล่นให้ครบ เก้าสิบ นาทีแต่เป้าหมายเดียวคือ ถล่มลอดช่องให้เละคาแดน เมื่อรายชื่อหลุดออกมาแฟนบอลถึงกับฮือฮาในทันทีเพราะนี่คือ สิบเอ็ด แข้งที่ผสมระหว่างประสบการณ์และความสดใหม่อย่างลงตัว ตัวหลักหลายคนกลับมาอยู่ในฟอร์มที่สุดยอด ขณะที่ดาวรุ่งบางรายที่ถูกเรียกขึ้นมาติดชุดใหญ่ก็พร้อมระเบิดฟอร์มให้โลกรู้ว่าฟุตบอลไทยกำลังเติบโตอย่างมั่นคง ไม่มีใครระมาเล่นๆในเกมนี้ทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันคือ ชนะ และต้องชนะให้ได้อย่างขาดลอย การเลือกผู้เล่นครั้งนี้เต็มไปด้วยความหมาย โค้ชกล้าที่จะเปลี่ยนแผนกล้าที่จะเปิดหน้าแลกและกล้าที่จะวางผู้เล่นบางคนในตำแหน่งที่แฟนบอลอาจไม่คุ้นตา แต่ทั้งหมดนั้นคือการวางหมากที่คำนวณมาอย่างละเอียด เพื่อรับมือกับเกมรุกของสิงโตทะเลที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความแข็งแกร่ง การวางแท็กติกในเกมนี้จึงต้องอาศัยสมองและหัวใจในเวลาเดียวกัน เริ่มตั้งแต่แนวรับผู้รักษาประตูมือหนึ่งยังคงเป็นคนเดิมที่ทุกคนไว้วางใจ เขาไม่ได้มีดีแค่การป้องกันประตูเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกที่แท้จริง เพราะทุกครั้งที่ลูกบอลอยู่ในมือ เขาจะมองหาช่องเปิดเกมเร็วทันที ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ทีมไทยดูอันตรายยกว่าที่เคย กองหลังตัวกลางสองคนเป็นคู่ที่เคยเล่นร่วมกันมานาน ความเข้าใจในจังหวะการสื่อสารและการยืนตำแหน่งคือจุดแข็งที่ทำให้แนวรับไทยมั่นคง พวกเขาไม่กลัวที่จะปะทะไม่กลัวที่จะเข้าสกัดและพร้อมจะสกัดบอลจากเท้าคู่แข่งแม้ในจังหวะสุดท้าย ด้านแบ็กซ้ายและขวาในเกมนี้ถูกเลือกอย่างมีเหตุผล เพราะทั้งคู่มีความเร็วสูงสามารถเติมเกมรุกได้ดีและไม่ลืมหน้าที่ในเกมรับ การวิ่งขึ้นลงตลอด เก้าสิบ นาทีจะเป็นอาวุธสำคัญที่จะบีบให้คู่แข่งเล่นพลาด เข้าสู่แดนกลางนี่คือหัวใจของทีมไทยในเกมนี้สามประสานแดนกลางที่ถูกเลือกมาแต่ละคนมีจุดเด่นเฉพาะตัว คนแรกเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นได้ทั้งรับและรุก มีความนิ่งคุมจังหวะเกมได้ดีและสามารถตัดเกมคู่แข่งได้อย่างเฉียบขาด อีกคนคือคนที่เล่นลูกหนักวิ่งไม่มีหมดพร้อมชนทุกจังหวะและคนสุดท้ายคือเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งที่สามารถจ่ายบอลทะลุช่องได้คมกริบเหมือนใบมีดโกน การมีเขาอยู่ในสนามทำให้แนวรุกของไทยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที และเมื่อพูดถึงแนวรุกบอกได้เลยว่าแฟนบอลไทยต้องยิ้มแน่นอน เพราะนี่คือไลน์อัพที่โหดที่สุดในรอบหลายปี สามประสานแดนหน้าเต็มไปด้วยความเร็วและเทคนิคที่หาตัวจับยาก ปีกซ้ายมีความสามารถในการลากเลื้อยเข้าไปยิงเองได้ทุกเมื่อ ส่วนปีกขวาเป็นนักเตะที่มีเท้าซ้ายสุดเฉียบ และชอบตัดเข้าในเพื่อสไปยิงจากระยะไกล ขณะที่กองหน้าตัวเป้าเป็นนักล่าประตูที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงสุดขีด ไม่ว่าโอกาสจะน้อยแค่ไหนเขาสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นประตูได้เสมอ เมื่อเห็น สิบเอ็ด คนนี้ในสนามไม่มีใครไม่รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมา มันคือความมั่นใจความมุ่งมั่นและแรงศรัทธาที่รวมกันเป็นหนึ่ง ทีมชาติไทยไม่ได้มองว่าการเจอกับลอดช่องเป็นเรื่องง่าย แต่ในทางกลับกันพวกเขามองว่านี่คือเกมที่ต้องพิสูจน์ว่าไทยคือเจ้าแห่งอาเซียนตัวจริง สิ่งที่น่าจับตามองในเกมนี้คือการเพรสซิ่งสูงตั้งแต่แดนหน้า ทีมไทยจะไม่รอให้คู่แข่งตั้งเกม แต่จะบีบตั้งแต่จังหวะแรกกดดันให้กองหลังของลอดช่องเล่นผิดพลาด และฉวยโอกาสเข้าทำเร็วการเล่นแบบนี้ต้องอาศัยความฟิตระดับสูง แต่ด้วยการเตรียมตัวที่ยอดเยี่ยมในแคมป์ฝึกซ้อมที่ผ่านมา นักเตะทุกคนอยู่ในสภาพพร้อมรบเต็มที่ เกมนี้ไม่ได้มีแค่แท็กติกที่น่าสนใจ แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและความภาคภูมิใจของชาติการที่แฟนบอลไทยทั่วประเทศออกมาส่งเสียงเชียร์ คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ทุกคนในสนามเล่นด้วยหัวใจ ไม่มีใครยอมแพ้ง่ายๆ และไม่มีใครอยากเห็นธงชาติไทยลดลง โค้ชของทีมไทยเองก็ถูกจับตามองไม่แพ้กัน เขาคือคนที่กล้าคิดต่างกล้าวางระบบใหม่ๆที่หลายคนมองว่าเสี่ยงแต่ผลลัพธ์ในสนามคือสิ่งที่ตอบแทนความกล้านั้น เขาไม่เคยกลัวการวิจารณ์เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกทีมทุกคน เขาเข้าใจนักเตะไทยดีที่สุดและรู้ว่าความสามารถของพวกเขาสามารถสู้ได้กับทุกชาติในเอเชีย หากมีระบบและความมั่นใจที่ถูกต้อง เมื่อเกมเริ่มต้น เสียงเชียร์จากแฟนบอลดังสนั่นแรงกดดันมหาศาลตกอยู่ที่ทีมลอดช่อง เพราะพวกเขารู้ดีว่าเจอกับทีมไทยไม่ใช่เรื่องง่าย นักเตะไทยเล่นด้วยความดุดันควบคุมจังหวะเกมได้ตั้งแต่ต้นนาทีที่สิบก็มีโอกาสยิงจังๆจากการต่อบอลสั้นสามจังหวะก่อนหลุดเข้าไปยิงเต็มข้อ เสียงเฮดังลั่นทั่วสนามแม้ลูกแรกจะยังไม่เข้าแต่ภาพที่เห็นคือทีมไทยกำลังเหนือกว่าทุกอย่าง เมื่อเวลาผ่านไปทีมไทยเริ่มครองเกมเบ็ดเสร็จความมั่นใจไหลเวียนในทุกอนูของสนาม การส่งบอลการวิ่งทำทางทุกอย่างดูเป็นระบบเหมือนซ้อมมาเป็นร้อยครั้ง ก่อนที่ประตูแรกจะเกิดขึ้นจากจังหวะตัดบอลกลางสนาม เพลย์เมเกอร์จ่ายทะลุช่องให้ปีกซ้ายสปีดเข้าไปยิงเสียบเสาแรกแบบสุดสวย แฟนบอลไทยลุกขึ้นเฮกันทั้งประเทศ หลังจากนั้นทีมลอดช่องพยายามตั้งเกมสู้ แต่ถูกทีมไทยบีบสูงจนเสียบอลกลางสนามอยู่หลายครั้ง การเพรสซิ่งของแดนกลางไทยทำให้คู่แข่งแทบไม่มีโอกาสพาบอลขึ้นหน้าได้เลย นาทีที่ สามสิบห้า ทีมไทยมาได้ลูกที่สองจากจังหวะเตะมุม กองหลังโหม่งเช็ดไปที่เสาสองและถูกยิงซ้ำเข้าไปอย่างเฉียบขาด ครึ่งหลังเริ่มขึ้นด้วยภาพที่ชัดเจน ทีมไทยไม่ยอมลดความดุดันลงแม้แต่น้อย โค้ชส่งตัวสำรองที่มีสปีดจัดและยิงไกลดีลงมาเพิ่มความสดใหม่ในแนวรุก ผลคือคู่แข่งต้องถอยตั้งรับลึกขึ้นเรื่อยๆความกดดันถาโถมจนแนวรับของลอดช่องเริ่มออกอาการเป๋ จนในที่สุดลูกที่สามก็มาถึงจากจังหวะยิงไกลกว่า ยี่สิบห้า หลาบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างสุดสวย ชนิดที่ผู้รักษาประตูทำได้แค่มอง บรรยากาศในสนามตอนนั้นแทบระเบิด แฟนบอลไทยร้องเพลงเชียร์ไม่หยุด เสียง ไทยแลนด์สู้ๆ ดังก้องไปทั่วขณะที่ทีมลอดช่องดูเหมือนจะหมดแรง ทั้งแท็กติกและสภาพจิตใจถูกบดขยี้จนไม่เหลือช่องให้ตั้งเกมได้เลย เกมดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นจนจบลงด้วยชัยชนะสุดยิ่งใหญ่ของทีมชาติไทยแบบขาดลอย หลังจบเกมโลกออนไลน์ระเบิดเสียงชื่นชมทีมไทยถูกยกย่องว่ากลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้ง นักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายสำนักถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทีมไทยกำลังจะกลับมาเป็นเจ้าแห่งอาเซียนอย่างแท้จริง และสิ่งที่ทำให้แฟนบอลภูมิใจที่สุดคือการเห็นนักเตะทุกคนเล่นด้วยหัวใจ ไม่ยอมถอยแม้แต่วินาทีเดียว สื่อเกาหลีญี่ปุ่นและมาเลเซียต่างออกมาชื่นชมการเล่นของทีมไทย โดยเฉพาะการประสานงานของแนวรุกที่ดูลงตัวและอันตรายเกินคาด ขณะที่กุนซือทีมลอดช่องเองก็ยอมรับตรงๆในสัมภาษณ์หลังเกมว่า ทีมไทยแข็งแกร่งขึ้นมากทั้งแท็กติกความฟิตและสปิริตในทีมเราต้องยอมรับว่าพวกเขาดีกว่าในทุกด้าน ชัยชนะในเกมนี้ไม่ใช่แค่สามแต้ม แต่เป็นการส่งสัญญาณไปทั่วเอเชียว่าฟุตบอลไทยกำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เสียงเฮของแฟนบอลที่ดังกึกก้องคือพลังแห่งศรัทธาที่จะผลักดันให้ทีมชาติไทยก้าวต่อไปข้างหน้า ไม่มีใครกลัวอีกต่อไปไม่ว่าจะต้องเจอกับชาติไหนทุกคนต่างรู้ดีว่า ทีมไทยตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไม่มีคำพูดไหนจะอธิบายได้ดีไปกว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของนักเตะทั้ง สิบเอ็ด คนพวกเขาเล่นเพื่อประเทศชาติ เพื่อแฟนบอล เพื่อเกียรติของธงไตรรงค์และผลลัพธ์ที่ออกมาคือชัยชนะที่สะใจที่สุดในรอบหลายปี การที่โค้ชกล้าลองสิ่งใหม่ๆ และนักเตะกล้าสู้จนถึงที่สุดคือสิ่งที่ทำให้ค่ำคืนนี้กลายเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย สุดท้ายนี้สิ่งที่ทุกคนได้เรียนรู้จากเกมนี้คือ หัวใจของนักสู้ ไม่มีสูตรสำเร็จไม่มีทางลัดแต่มีเพียงความเชื่อมั่นความกล้าและความสามัคคีเท่านั้นที่พาทีมไทยก้าวขึ้นมายืนเหนือสุดของอาเซียนได้อีกครั้ง คำว่า ลอดช่องเละ ที่แฟนบอลพูดกันเล่นๆก่อนเกมกลายเป็นความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่า หากทีมไทยเล่นด้วยใจและศรัทธาไม่มีใครในภูมิภาคนี้ที่จะหยุดพวกเขาได้อีกต่อไป